สวัสดีค่ะ ครูเจจะมาเปิดเผยพิมพ์เขียวคีย์เวิร์ดที่จะทำให้คลินิกเสริมหน้าอกของคุณ ติดหน้าแรก Google ค่ะ คุณอยากให้คลินิกของคุณดึงดูดลูกค้าที่พร้อมจะเสริมหน้าอกใช่ไหมคะคำตอบคือการเน้น 7 กลุ่มคีย์เวิร์ดหลักนี้ค่ะ 3 กลุ่มคีย์เวิร์ดที่คุณห้ามพลาด Transactional Keywords ต้องมีคำว่า ราคาและโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดคนพร้อมซื้อ Review Focused เน้นคำว่า Review และหมอเก่งๆ เพราะลูกค้าใช้ค้นหา trustworthiness เทคนิคหรือ Implant Focused ใช้คำว่า Silicone Motiva หรือเสริมหน้าอกทรงหยดน้ำเพื่อแสดงความเชี่ยวชาญค่ะ สรุปค่ะ การใช้คีย์เวิร์ดที่เน้นความตั้งใจในการซื้อ และสร้างคอนเทนต์ EEAT สูง จะช่วยให้คลินิกของคุณติดหน้าแรก Google และดึงดูดลูกค้าคุณภาพสูงได้อย่างแท้จริงค่ะ อยากให้คลินิกของคุณติดหน้าแรก Google และเติบโตอย่างมั่นคงไหมคะ อย่ารอช้าค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเรียนคอร์สทำเว็บไซต์ SEO ขาว และรับทำเว็บไซต์คลินิกศัลยกรรมความงาม ติดต่อสอบถามและปรึกษาฟรีได้ที่ Teacher J Facebook SEO Clinic Line @itmaban โทร 0984699593 เว็บ teacherj.com